เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็มาอยู่กับผมก็กับนาย เอ่อ Channel Mister เอ เค คุงนะครับผมก็วันนี้ จะมารีวิวแอปอัด Mobizen นะครับผมเป็นแอปอัดที่ สุดยอดนะครับ ก็ เออสงสัยกันนักกันหนานะว่า โทรศัพท์บางเครื่องรู้ไม่ได้เราอยากจะใช้เล็กแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ก็ต้อง เสียเวลาซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับผมก็แนะนำแอปนี้นะผม บางคนบอกว่าอัดแล้วกระตุก อยากให้มันเอ่อ อยากให้มันอัดแล้วไม่กระตุกทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะสอนนะครับผมอ่า ขั้นตอนแรกให้ไปโหลดมานะผม ตาม Play Store นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เอาไว้แล้วกันนะครับ นะผมแล้วก็ให้ กด เข้าไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ นั่นแหละ ที่มาเป็นรูปไอ้หน้าต่างสีเหลืองสีแดงเนี้ยนะฮะ นะครับให้มันเป็นอย่างนี้นะผมแล้วตรงเนี้ย เอ่ออันนี้นะที่คนบอกว่ามันแหลกจิวๆที่ตรงนี้นะฮะคือ ถ้าเกิดเราปรับอันนี้ก็จะแหลกมากอันนี้ก็จะปานกลาง แหลกน้อยน้อยมากนะครับแต่ผมแนะนำก็คือสามร้อยหกสิบ นะครับโทรศัพท์ใครที่กลางๆนะ แต่ระระดับระดับผมก็เจ็ดร้อยยี่สิบหรือว่าสี่ร้อยแปดสิบได้นะครับ แต่ถ้าเกิดกลางๆให้สามร้อยหกสิบ พี กับสองร้อยยี่สิบ พี นะฮะ จะได้ไม่แหลกนะครับ แล้วคุณภาพตรงนี้นะผมก็ แนะนำว่าให้ปรับมาสี่นะครับผมเพราะว่า มันอัดแล้วมันจะไม่กระตุกเลยนะครับคือ คือแม้แต่ เอ เอส ผมก็ยังปรับเป็นสี่นะฮะอ่า เอฟ พี เอส นี้ผมแนะนำ ยี่สิบห้าหรือไม่ก็สามสิบนะครับ แต่ของผม ผมแนะนำเลยนะฮะหรือจะเอาอัตโนมัติก็ได้นะฮะไม่ว่านะครับ คือถ้าอัตโนมัตินี้มันจะแล้วแต่นะฮะถ้าเกิดเจอจะกระตุกแค่ไหนมันก็จะ ขึ้นเลขตัวอื่นมาให้เราเลยนะครับ ครับอันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย อ่าเดี๋ยวช่างมันนะอย่าเพิ่งยุ่งกับมันนะครับผมเอาชิบหายหลุด ชิบหายแล้ว นะครับโอเค นะครับต่อไปหมดทำความสะอาด โอพิการนี้ผมแนะนำว่าให้เปิดนะครับ นะฮะ ผมแนะนำว่าให้เปิดเลยนะครับ เสียงนะฮะ อันนี้เปิดใช้งานอันนี้ปิดก็คือจะไม่ได้ยินเสียงที่เราพูดเข้าไปนะฮะแต่ถ้าเปิดก็ จะได้ยินนะครับ อันนี้มีเสียง เสียงภายนอกภายในเนี่ยผมแต่ผมแนะนำให้เปิด เอ่อภายในนะฮะจะได้อัดเสียงไมโครโฟนนะ แต่แอปนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงเกมหรือเปล่านะ ถ้าเสียบหูฟังไปนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราเปิดภายในจะได้ยินเสียงแต่ เสียงของแอปที่ถูกบันทึกไว้นะผม เสียงที่เราจะพูดไม่ถูกบันทึกนะฮะ นั่นผมแนะนำให้เปิดภายนอกนะครับ โอเค <laughs> เปิดภายนอกนะ เออ โอเค ตัวกลมนะฮะ อันนี้แล้วแต่นะผม อาจจะเป็นโลโก้หรือจะเป็นรูปภาพเราก็ได้นะครับ รูปภาพ รูปภาพนี้ไปใส่เอาเองนะฮะ เนี่ย เอ่อ อาจจะเป็นรูปยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับ นะฮะ แต่ผมจะเป็นโลโก้ไว้นะครับ ที่การใช้งานจะซ่อนอัตโนมัติหรือบันทึกอะไร จะซ่อนโดยอัตโนมัติในการบันทึก ให้ติ๊กถูกไว้เลยฮะ นะฮะ อ่า โอเค ต่อไปก็กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เราสามารถเปิดกล้องได้หรือเปล่า อุ้ย ปิดก่อนนะฮะ เซ็นเซอร์เอาไว้แล้วตะกี้นะ ตกใจหมดนะครับผม โอเค ลายน้ำ ลายน้ำคือโลโก้เนี่ย คือเราจะเปิดเราจะปิดนะผม แนะนำให้ปิดนะฮะ ถ้าเรารำคาญมันนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นเด็กดี อยากให้เครดิตของแอปบัตก็คือ Mobizen ก็เปิดไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดนะครับ นับถอยหลัง อันนี้ก็คือจะ จะนับถอยหลังว่ากี่วินะครับผม แล้วก็ตอนอัดอะแล้วกดปุ๊บมันจะสาม สอง หนึ่ง แล้วค่อยอัดนะครับ สำหรับใครที่ไม่กลัวอะไรเลยก็พิการไปนะ สำหรับคนที่ โอ้ย เปิดตัวต้องนานๆหน่อยสิบวิ เออ เทพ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 นะครับ โอเค อันนี้คือปุ่มนะครับ มันจะเป็นปุ่มโชว์ทัชสีขาวๆแล้วจุดเล็กๆ ถ้าเราจิ้มตรงนี้มันก็จะติดตรงนี้ ถ้าเราจิ้มตรงนี้มันก็จะติดตรงนี้ปุ่มสีขาวๆนะฮะ เอาไว้สอนใช้แอปต่างๆนะครับผม นะฮะ อ่า อันนี้คือเวลาการบันทึกนะครับผม ใช่ปะ เออ ถูกละนะครับ เออ คือมันจะแสดงตัวเลขหรือเปล่า ให้กดภายในของ Air Circle นะครับ ใช่ปะ อ่านไม่ค่อยออกนะ เส้นทางการจัดเก็บนะครับ ให้แนะนำว่า เอ่อ ให้เป็นใน Mobizen ละกันนะ หรือจะเก็บ เฮ้ย เอา Mobizen ดีกว่านะ เพราะว่าเขาให้ที่เก็บมาอย่างดีแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะไปสลับกันไปมั่วนะ ถ้าเกิดเราเลือกอันที่สอง โอเค อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เปิดตัวแก้ไขคือตัดคลิปนั่นแหละนะฮะ ลองไปศึกษาเอา อันนี้คือเวอร์ชันนะฮะ เลข เลขบางโทรศัพท์อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย Health Health Dex Health Dex อะไร Dex ไม่ใช่ Dex นะฮะ โอเค คืออะไรไม่รู้ อืม เนี่ยเราสามารถมาเปิดคำถามตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรสงสัย ให้กดตรงนี้เลยหรือเปล่า นะฮะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็โพสต์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ส่วนอันนี้ผมแนะนำให้ปรับเป็น สามร้อยหกสิบ พี เลยนะครับ ไม่ชัดไม่อะไรก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เพราะยังไงถ้าเกิดเราอัดไปอีกลงวิดีโอมันก็จะ drop ปานกลางอยู่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ก็เป็น channel ใหม่นะฮะ มิสเตอร์นี้นะฮะ เออ มิสเตอร์นี้ channel นี้นะครับผมนะฮะ ก็อย่าลืมจะที่กดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตามนะฮะ รับชมคลิปใหม่ได้ทุกเมื่อนะครับผม และจะมี เราจะมีแอปมารีวิวกันอีกเยอะแยะเลยนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย